วันพรุ่งนี้นะคะก็จะถือว่าเป็นวันที่สำคัญนะคะของข้าราชการไทยอีกหนึ่งวันนะคะนั่นก็คือวันข้าราชการพลเรือนด้วยค่ะโดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็เตรียมจัดงานวันข้าราชการพลเรือนประจำปี 2558 นะคะระหว่างวันที่ 31 มีนาคมถึง 1 เมษายนนี้ค่ะ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการจัดงานวันข้าราชการพลเรือนซึ่งก็ได้มีการแถลงข่าวภาพรวมการจัดงานในวันนี้นะคะภายใต้หัวข้อจิตมุ่งบริการทำงานอย่างมืออาชีพที่ลานอเนกประสงค์ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาภายในงานก็จะมีการจัดแสดงนิทรรศการประวัติผลงานของข้าราชการพลเรือนการเสวนาการจำหน่ายสินค้าของร้านค้ารวมไปถึงการให้บริการของกระทรวงต่างๆส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีการจัดงานที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลด้วยโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะมอบโอวาทแก่ข้าราชการหลังจากนั้นนะคะนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีจะมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นจำนวน 624 คนด้วยนะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะก็สามารถที่จะติดตามนะคะในการถ่ายทอดสดได้ทางสถานีของเราด้วยทาง NBT ด้วยนะคะจะมีการถ่ายทอดสดการจัดงานนี้ด้วยค่ะ